วันที่2ของการอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้ 11 โมงของที่ออส แต่ว่าเป็น 7 โมงเช้าของที่ไทย แก 7 โมงเช้าที่ไทย ฉันต้องตื่น 9 โมงก็คือตี 5 ยังปรับตัวไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่าเราต้องออกไปข้างนอกบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเสียบไปเปล่าๆ เดี๋ยวไปหาข้าวกิน แล้วก็ไป ธนาคารที่เมื่อวานเฟล เพราะว่าไปแล้วก็ช้าเกินไป เขาบอกว่าให้มาใหม่พรุ่งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปธนาคารแล้วก็ไปหาเดินอะไรจุ๊บจิ๊บก่อนไปเจอเพื่อนตอนเย็นนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นบรรยากาศแถวที่พักนะจ๊ะ 11 โมง หนาวเวอร์ ดีที่หยิบแจ็คเก็ตมา กินอะไรดี กินอะไรดี เมื่อวานเหมือนไปเห็นร้านอาหารเกาหลีแถวนี้นะ ราคาเหมือนจะไม่แรงหรือเปล่า ฉันก็ยังไม่รู้ว่าราคาแรงไม่แรงที่นี่เป็นยังไงนะ แต่มาดูกันว่าสุดท้ายจะได้ไปกินที่ไหนนะจ๊ะ อันนี้ธนาคารนะจ๊ะที่มาเมื่อวาน มาตอนบ่าย 3เขาบอกว่าปิดแล้วจ้าหนู ไม่ใช่ปิดแล้ว ปิด 4 โมงเย็นแต่ว่า ทำไม่ทันแล้วคนเยอะ ไปสาขาอื่น สรุปว่าเมื่อกี้มีแวะไปแบงค์นะจ๊ะ เขาบอกว่าเขาทำให้ไม่ได้อยู่ดี ต้องกลับมาวันจันทร์อยู่ดี ไม่เป็นไร ดีที่เราทำ travel card มาแล้วก็เดี๋ยวใช้ travel card ไป เอาแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า มีร้านอะไรกินบ้าง China Chilli แกว่าคืออะไร China Chilli จะเป็นอะไรได้ อ้าวเป็นอะไรวะ เป็นห้างบ่ เอาบ่แม่นมาล่าตัว Bread Shop ฉันอยู่ที่ไหน แกคนเมลเบิร์นเขากินข้าวกันกี่โมงวะ คือหลายร้านปิดเยอะมาก คือเขากินกันไปเสร็จแล้ว หรือว่าเขายังไม่เริ่มกิน งงอ่ะ ร้านอาหารไทยปะ อร่อย ร้านอร่อย สรุปก็มาจบที่ร้านอาหารไทยที่หนึ่งนะคะ อยู่แถวเมลเบิร์นมิวเซียม ไม่รู้ว่าแถวขนาดนั้นไหมนะ ถ้ามันเดินได้ฉันก็ถือว่าแถว ก็ ชื่อร้านปิ่นโต ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเรือไป เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาเป็นยังไง น่ากินไหม อันนี้ บรรยากาศร้าน อาหารไทยอีกแหละ ยังไม่ได้กินอาหารชาติอื่นเลยนะ เพราะว่าร้านปิดหมดเลยอ่ะ ที่เดินผ่านมางง หรือว่ามันเป็นร้านอาหารเย็นวะ แบบเขากินกันตอนเย็นปะ นั่นแหละ โอเค ขอบคุณค่ะ นี่สั่งนมเย็นด้วยนะ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้คนไปแล้วนิดนึงแต่ดูดีนะว่าไม่ได้ อยู่ไทยยังไม่กินขนาดนี้เลย อยากให้เห็นอะ แกคือข้นแบบ เตี๋ยวเรือสุดๆอุ๊ย อ๋อคะน้า อร่อยเหรอ อันนี้สั่งเป็นหมูรวมนะ มีหมดเลยหมู กระดูก หมูชิ้นหมูสดหมูสับหมูเปื่อย ดีเวอร์ เห็นแต่ปากไปก่อนนะ ก็กินอะเนาะก็กินก็ต้องเห็นปากวะ แกอร่อยนะ แต่ผักนึกว่าเป็นผักบุ้ง แต่เป็นคะน้า ขอไปกินก่อน นะจ๊ะ ไป โอเคก็กินข้าวเสร็จแล้วนะจ๊ะที่ร้านอาหารไทยเมื่อกี้ ตอนแรกนั่งอยู่คนเดียวในร้านสักพักโอ้โหคนมาเต็มเลย เมื่อกี้ก็คือ เพื่อนก็อุตส่าห์บอกแล้วว่าเสาร์อาทิตย์อ่ะ เขาจะชาร์จถ้าเกิดว่าจ่ายบัตร มันจะมีค่าชาร์จที่แบบใช้บัตรจ่าย ก็ลืม ก็จ่ายบัตรไปนะจ๊ะ คนเราอะเนาะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่าลงมือทำ เขาจะบอกจะสอนยังไงสุดท้ายเราก็ต้องโดนเองนะ เราถึงจะจำเนาะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปสวน แล้วก็แอบคิดว่าถ้าเราว่างงานสักเดือนหนึ่งอะเราจะทำอะไรวะแก มันไม่มีอะไรทำจริงๆนะ หรือว่าเราอาจจะยังไม่คุ้นชินกับเมืองนี้ ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้อาจจะ มีอะไรทำมากขึ้นก็ได้นะ ตอนนี้ใจอาจจะติดอยู่ที่ลาดพร้าว ติดอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วย แต่ตอนนี้ อาจจะรู้สึกอยากทำอะไรอะไรมากขึ้น ก็เดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ อันนี้มันแยกอะไรอะแก คือฉันสามารถเดินได้จริงๆใช่ไหม ฉันสามารถเดินได้จริงๆใช่ไหม งงมาก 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 อันนี้เดินไม่ได้แล้วนะ เชอรี่ เชอรี่เดินได้ มีคนเดินนำ มาเมลเบิร์น2 วันก็คือเที่ยวไปแล้ว4 สวน ดูดิ จะไม่ให้เดินได้ยังไงอ่ะ <sighs> คำว่า walkable city ไม่ได้หมายความว่า จะเดินแล้วไม่เหนื่อยเนาะ คือมันก็เหนื่อยนะ Hi
Big concert at 3 o'clock.
เมื่อกี้ มี คนมาแจกสิ่งนี้ Melbourne Holy City เขาบอกว่าจะมี Big Concert อยู่หน้า Library นะ Maybe I'll go นะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปไหน โห โคตรดี โคตรดี เนี่ย แก ชีวิตแบบใด เสาร์อาทิตย์นั่งสวน ร่มรื่น นี่ถึงเวลาไปวิ่งที่สวนจตุจักรนะจ๊ะ เอาจริงสวนจตุจักรบ้านเราอ่ะมันสวย มันสวยนะ ที่ติดกับสวนรถไฟอ่ะ สวนรถไฟหลังปตท.อ่ะ มันคือสวนอะไรอ่ะ อันนั้นน่ะสวย ไปเดินกันเยอะๆนะ ที่จริงเราอ่ะมีสวนที่สวยนะ แต่อากาศบ้านเราอ่ะมันไม่ให้เว้ย
Nope.
คือถ้ามาเดินตอนเที่ยงแบบเนี้ยแป๊บเดียวก็ยมแล้ว เอาดีๆนะ คือที่นี่อากาศมันได้ไง แต่ว่าที่จริงสวนบ้านเราก็สวย แต่นี้ อันนี้ อ่ะ สวนบ้านเราสวย สวนบ้านเขาโคตรสวย ให้ทุกคนดูก่อน มันเวอร์ปะ มันเวอร์นะ โอ้โห แกได้ยินเสียงนกอันนี้ปะเสียงนกอันเนี้ย คือ ไม่รู้เขาเรียกนกอะไรแกมันน่าจะไล่เหมือนกันนะ คือพี่ฉันนะเคยเล่าให้ฟังว่ามันเคยเดินที่สวนนี่แหละที่เมลเบิร์น แล้วก็ รู้สึกเหมือนอะไรมาโดนหัวปกอย่างเงี้ย มันก็แบบ เฮ้ย racist เปล่าวะ แบบโดนเหยียดเปล่าแบบโยนอะไรมาใส่หัวอะไรอย่างเงี้ย สรุปไม่ใช่จ้ะมันคือนกพวกนี้ เดี๋ยว insert ให้ดู มันคือนกพวกนี้ที่กระโดดถีบหัว คนไทยคนแรกป่ะ โดนนกที่ออสกระโดดถีบหัว หัวโยกเลย นึกว่าคนโยนของใส่หัวอ่ะคิดดูมันขนาดไหนมันนั่งได้ปะเนี่ย พอดีมันก็อาจจะเกี่ยวกับหน้าตาพี่ฉันนี่แหละ อาจจะไป ล่อทรีน นกนิดหน่อย คืออะไรอ่ะ เขาไม่เดินขบวนอะไรสักอย่างไว้แต่ว่า ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ มีธงชาติหลายชาติ ยังไม่เจอธงชาติไทยนะ โอ้ ถอยลำไปได้ไหมเนี่ย สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้นะคือ พอออนมันอากาศดีอ่ะเขาก็นัดกันมาเจอที่สวนมาแบบเล่นมาทำกิจกรรม activity ที่แบบได้เจอกันอ่ะ ดีนะแก คือของไทยเราเวลาจะไปเจอเพื่อนอ่ะ ฉันก็นัดเจอแค่ ที่ห้างใช่ปะมันก็ไม่แค่เดินห้างอ่ะ พอเดินห้างก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็จบที่กิน กินแล้วก็อ้วน เออเนี่ย ที่ฉันอ้วนอ่ะ เพราะฉันเป็นคนไทยเว้ย ฉันคิดว่า <laughs> ถ้ามาอยู่ออสอ่ะ อีกเป้าหมายหนึ่งคือฉันจะผอมลง เออ <laughs> แกว่าได้ปะ สรุปมาอยู่ออสกินฉ่ำกว่าเดิมอีกจ้ะ หนูอะไรเอาอะไรมาผอม แต่นั่นแหละ อันนี้เป็นอีกปณิธานจริงๆ เพราะว่าพี่สาวฉันนะมาอยู่ออส แล้วนางผอมลงแก ฉันก็เลยคิดว่ามาอยู่ออสอะเราได้เดินเยอะขึ้นด้วยใช่ปะ ฉันก็ต้องผอมลงด้วย เจอแน่ ฉันอ้วนเพราะฉันเป็นคนไทย คนไทยที่ไทยมีแต่ห้าง นัดเจอเพื่อนก็นัดแต่ห้าง พอนัดห้างก็กิน คอยดูกันนะ สัก30 วันต้องลดสักโลแล้วล่ะ ถ้าไม่ลดก็คือ เพราะว่าฉันยังเป็นคนไทยอยู่ แกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ อีกอย่างหนึ่งของออสหรือคนที่อยู่ที่ออสนะ ฉันสังเกตเมื่อกี้นะ คือเห็นฉันเดินแบบผมกระจายกระจายลมพัดผมกระจายอย่างเงี้ย คนที่ออสอะ ผมไม่มีใครผมกระจายเลยเว้ย ทุกคนคือแบบมาทรงไหนอยู่ทรงนั้นไม่ว่าจะหญิงหรือชายอะแก มันคือเคล็ดลับอะไรอะ มันคือเคล็ดลับชาวออสเตรเลียปะ ใครอยู่ที่นี่มานานแล้วช่วยบอกหน่อยดิ มันมีผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบ ใช้แล้วทำให้ผมไม่กระจายอ่ะคือทุกคนอ่ะผมอยู่ทรงมาก มาทรงไหนอยู่ทรงนั้นจริงแล้วแกดูผมฉัน อัศจรรย์ว่ะ หรือมันเป็นพรวิเศษที่ให้เฉพาะคนที่อยู่ที่นี่แบบเป็น achievement ป่ะ อยู่ครบ30 เดือน เอ้ย อยู่ครบ30 วันมี perk ผมไม่ปลิวอะไรอย่างเงี้ยป่ะ โคตรโหดอะ คือฉันถ่ายให้ดูไม่ได้เพราะมันจะเป็น PDPA แต่ว่าใครที่มาอยากให้สังเกตนะ ออสซี่ ผม ไม่ปลิวไปตามลม โกง มีการโกงลมได้ด้วย โคตรดี ฉันรู้แล้วว่าขบวนที่เดินผ่านหน้า park ไปเมื่อกี้คือขบวนอะไร คืออันนี้เองนะจ๊ะ งานที่เขาชวนมานี่แหละ เป็นการแสดงที่เกี่ยวกับ Father ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ที่งานที่เขาไปชวนตรง park แล้วนะจ๊ะ ยังไม่แน่ใจว่าเป็นงานเกี่ยวกับอะไร ฉันคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับ พระเยซูนั่นแหละ แต่ว่าก็เห็นมีแบบแคมเปญ NCCP ของจีน อยู่เหมือนกัน แล้วก็เห็นแบบป้ายที่เกี่ยวกับ Lies and Truth ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขา combine งานกันหรือว่าอะไรประมาณนั้น เมื่อกี้มีคนเมียนมาเขามาใช่ไหม แล้วเขาก็มาถามว่าแบบ you รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ก็แบบ I don't know too maybe about Jesus Christ and Christian อะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบว่า แต่ว่าป้ายก็มีความ Buddhist ด้วยนะ ก็แบบ I don't think so นะอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็มีคุยกับเขาว่าแบบ you มากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เออคุยเรื่องประเทศเขา เออ ก็ดีนะแก นั่งอยู่ดีๆ ก็แบบมีคนเข้ามาทักมาคุย แล้วเขาก็ไปแล้ว ตอนนี้ก็ เดี๋ยวนั่งดูอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็คงจะขึ้นไปพัก ที่พักก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกับเพื่อนนะจ๊ะ
เอาเมนูไว้ไหมเผื่อ
ไม่ต้องก็ได้
มีกระทะหนึ่งเซตตำปูปลาร้ากุ้งตำปูปลาร้าไหลบัวกุ้งสดนะคะ แล้วก็
แซลมอน
เป็นแซลมอนนะคะ
ขอบคุณค่ะ มากินหมูกระทะกับสาวเมลเบิร์นท่านหนึ่งนะคะ ขอเปิดหน้าสาวเมลเบิร์น Hi ป่านนะจ๊ะ เป็น local แล้วตอนนี้ก็คือเป็นผู้สอนนะคะ ว่าจะต้องใช้ชีวิตที่เมลเบิร์นยังไง มากินหมูกระทะที่ร้านนานานะจ๊ะ เป็นร้านที่เพื่อนบอกว่า ถ้าเกิดว่ามาสาย2 นาทีอะแถวอะจะไปถึงที่เมลเบิร์นมิวเซียมเลย เพราะว่าคนกินเยอะมาก ตอนนี้เราก็เลยมาก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ มาต่อแถวไว้ก่อนครึ่งชั่วโมงก็เลยได้เข้าเร็ว จะมาดูกันว่าหมูกระทะที่ไทยกับจ่าอูหมูกระทะอันไหน
ที่นี่กระจะอู
ใช่ เพราะว่าฉันเป็นชาวลาดพร้าว ฉันจะกินจ่าอูหมูกระทะเรามาดูกันนะคะว่า
อ๋อ
ระหว่างนานากับจ่าอูใครจะชนะ โอเค หมูกระทะมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าหมูกระทะ ไทยที่เมลเบิร์นเป็นยังไง นี่นะจ๊ะ ได้น้ำซุปมาเติม แล้วก็หมู อันนี้ชุดหนึ่ง ข้างล่างเป็น ของผัก วุ้นเส้นไข่ใดๆ
40 ดอลชวน
40 ดอลถ้วน ก็ ทำงาน2 ชั่วโมงก็ได้แล้ว
ชั่วโมงเดียวค่ะ
โอ้ย โอ้ยพูดกับเศรษฐีนีเมลเบิร์น อันนี้ก็คือกระทะนะจ๊ะเป็นอย่างนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ากินแล้วจะเป็นอย่างไร ปลาร้าก็คือเห็นแล้วแบบ ทุกคนก้มมาดูด้วยกัน ทุกคนก้มลงมานะคะ ทุกคนอ้าปากทุกคนเอากลิ่นเข้าไปก่อน แก อ้าวทำถึงนะอันเนี้ย ดูจากหน้าตาก่อนนะ อันนี้ยังไม่ได้กินชมแล้ว เชฟเค เมื่อกี้ก็คือกินหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมดไปทั้งหมด 62 ดอล ก็กินกันฉ่ำอยู่อู้ อันนี้คือไชน่าทาวน์เหรอจ๊ะ ทุกคนที่นี่คือ Woolworths นะคะ เพื่อนพามาเดิน แล้วก็เพื่อนจะมาดูน้ำมะพร้าว แล้วก็เจอน้ำมะพร้าวอันนี้ ราคานะ ป้ายแดงนี่คือลดราคาใช่ปะ ป้ายแดงคือลดราคาใช่ปะ
Special price
Special price ลดนิดหน่อยนะจ๊ะ จาก 4 ดอลเป็น 4 ดอล ลดนิดหน่อยจริงด้วย จะปินให้เปลืองทำไม จาก 3.2 เป็น 3.2 จาก 6 to 6 ของถูกจริงออสเตรเลีย
My god.
จะพา เดินดูซูเปอร์ออส ว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ อันนี้โซนน้ำนะ เผื่อใครที่มาถึงแล้วยังไม่ comfortable ที่จะกิน น้ำก๊อก ก็ซื้อน้ำกินไป แต่สำหรับฉันนั้น
อันนี้ sprinkle เนาะ
Sprinkle ด้วยนะ 1.5 1.6 แต่สำหรับฉันก็คือกินน้ำก๊อกตั้งแต่วันแรกที่มาเลยจ้ะ ฉัน comfortable เลยทันที ร้านเบียร์เหรอ
เยี่ยมเหมือนไส้เดือนเลย หัวอยู่ไหนวะ
<laughs> มังกรว่ะ
ขึ้นมาเป็นไฮด้าเลยอ่ะ
คนปั้นร้องไห้แล้ว
เอาหัวอยู่ไหนอ่ะ
เออว่ะแต่ไม่มีหัวจริง นี่นะคะฝากงานคนปั้นนะคะ มันให้เขาให้คนเห็นเป็นไส้เดือนเฮ้ยที่นี่คืออะไรหรอ เหมือนสยามสแควร์วัน
ฮะอันนี้คือทีวี
แบบมีโล่งๆแล้วก็มีร้านหลายๆร้าน โอเค เมลเบิร์นมีไทยทาวน์แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นร้าน อันนี้ชื่อสุระ นารี <laughs> วันแรกก็ตื่นเต้นกับทุกอย่างนะ ดูว่าอีก 2-3 เดือนถัดไปน่ะ จะกลับไปอยู่ลาดพร้าวหรือเปล่าล่ะ ติดตามดู ให้ดีอุ้ยอันนี้ก็ภาษาไทย เสบียงทอง อ๋อ นี่เหรอที่เราจะมา โอเค
ของอนอ
อยู่เมลเบิร์นก็ไม่ต้องกลัวเหงานะ มีคอนเสิร์ตไทยด้วย ดีว่ะ ตอนนี้เพื่อนสาวกำลังจะมาดู ผงกะเพรานะจ๊ะ
อืม
แต่เพื่อนสาวก็ยังไม่เคยกิน บอกว่าเพื่อนบอกมาอีกทีหนึ่ง มีครบเลยว่ะ โลบงโลโบ 1.89อ่ะก็ประมาณ2ก็ประมาณเกือบ50 บาท ไม่ต้องพกไม่ต้องขนมาเด้อจ้า คนที่จะมาทีหลัง <laughs> เดี๋ยวต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋าแพงกว่า <laughs> มีก๋วยเตี๋ยวเป็ด ในราคา 4.5 โทษนะ คือ พริกลาบไส้อั่ว แกงโฮะข้าวซอย แกงอ่อม น้ำพริกอ่อง มีหมด ยกเว้นน้ำเงี้ยวตอนนี้ อันนี้พริกแกงพะแนง ทุกคนไม่ต้องเอาอะไรมา แต่เอาน้ำเงี้ยวมานะ เอาน้ำเงี้ยวมาด้วยนะ คนอ แต่ฟ้าไทยอะอร่อยหลายอย่างมากเลยนะ
มีขนม
คนออันนี้
สามเกลอเอ้า
สามเกอ
interesting my god 18ค่ะ
เฮ้ยแต่มันใหญ่อยู่เดี๋ยวเลย คนอซุปปลาร้าเอ้ยไม่ใช่ซุปปลาร้าแจ่วฮ้อน ต้มผัดแกงทอด
อืมไม่น่ามี
น้ำสต๊อก น้ำยำ แกง ผ่านๆไปนี้มีใครเห็นผงกะเพราบ้างปะ พะโล้หมักไก่ลาบน้ำตก อาหารเหนือ เจอป่ะเพื่อน
เราแค่ผงวุ้นเส้น
ผงยำวุ้นเส้น ผงยำวุ้นเส้นจ้า หนู มันมีทุกอย่างเกิน ยกเว้นผงกะเพรา ถอดใจเลยเหรอเพื่อน โอ้โห มีกระเทียมเจียวด้วย มีทุกอย่างยกเว้นผงกะเพรา เออ ยอมแพ้ ใครอยู่เมลเบิร์นแล้วก็รู้จักร้านนี้นะคะ บอกทีผงกะเพราอยู่ไหน เพราะเพื่อนยอมแพ้ไปแล้ว เมืองแห่งศิลปะของจริงนะจ๊ะ Library โอเค เมื่อกี้แค่เดินมาทิ้งขยะ แล้วก็เห็นพระจันทร์สวยแต่พระจันทร์หายไปแล้ว จะเดินกลับไป ความยังเป็น tourist อะเนาะ ไม่ได้ถังขยะ อ้าวนู่น ฝั่งนู้นก็มี